บังแจ็คแฉอีกเสียงแตงโมพูดไม่อยากอยู่อยากกลับแล้วยันไม่ได้อยู่บนเรือจากกรณีซาคาเนียราชาไฮเดอร์หรือบังแจ็คเข้ามากู้ข้อมูลในโทรศัพท์ของแตงโมนิดาหลังคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมตัดสินใจส่งโทรศัพท์ลูกสาวไปให้ถึงต่างประเทศก่อนที่จะมีรูปคนบนเรือสปีดโบ๊ทในคืนวันเกิดเหตุออกมาทีละน้อยซึ่งในเรื่องการปล่อยรูปนี้ทางบังแจ็คได้ขอคุณแม่แล้วล่าสุดทางบังแจ็คได้ออกมาพูดถึงกรณีที่อั๋นภูวนาทออกมาบอกเรื่องคลิปที่ตนเองเปิดให้ดูซึ่งเป็นคลิปเดียวกับที่คุณแม่แตงโมได้ดูเป็นคลิปที่แตงโมถ่ายตอนไม่ได้อยู่บนเรือเหมือนอยู่ในโรงแรมสักแห่งซึ่งภาพจะมีลักษณะเหมือนแอบถ่ายทำให้แม่เปลี่ยนใจเชื่อว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่ไม่ใช่คลิปที่ตนเองโทรหากระติกซึ่งอย่างไรก็ตามยังมีอีกหลายคลิปที่กู้คืนมาได้บางคลิปมีคำพูดของแตงโมที่พูดทำนองว่ากูไม่อยากอยู่แล้วอยากกลับแล้วเป็นคลิปที่ยืนยันได้ว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรืออย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามตนเองส่งคลิปพวกนี้กลับไปพร้อมมือถือแล้วแต่ตนเองมีคลิปอยู่กับตัวบางส่วนตนเองเก็บไว้ในเซฟแล้วตนเองไม่เปิดเผยที่ไหนรวมทั้งคุณอั๋นก็ไม่ได้ให้ออกอากาศเพราะตนเองกังวลว่าทนายคู่กรณีจะไหวตัวหาทางสู้คดีได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ